สิ่งที่คนหลายพันล้านทำอยู่ประจำวันบนโลกนี้ก็คือการหาเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่เราลืมไปอย่างหมดสิ้น
Bonsoir.
สวัสดีครับปารีสสวยงามจริงๆเลยนะครับ คุณอาจคิดว่าแปลกที่ผมเลือกมาบินเหนือปารีสเพื่อเข้าสู่สารคดีเกี่ยวกับการเกษตร แต่เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าทำไม เพื่อจะเลี้ยงคนปารีสหลายล้านคนเพื่อจะส่งอาหารให้กับภัตตาคารร้านฟาสต์ฟู้ดและร้านขายของผลไม้และผักหลายตันเนื้อหลายตันธัญพืชหลายตันเพื่อทำขนมปังเป็นสิ่งที่ต้องการทุกๆวันครับ ทุกๆวันชาวปารีสบริโภคขนมปังสามร้อยสี่สิบตันและเนื้อห้าร้อยยี่สิบตัน
Et tout ça.
และทั้งหมดนั้นถูกส่งมาจากประชากรฝรั่งเศส สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ ชาวนาที่เลี้ยงเราทุกคนมีสัดส่วนเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับ เพียงห้าสิบปีที่แล้วชาวฝรั่งเศสหนึ่งในสี่คนยังหากินด้วยการทำเกษตรกรรมอยู่ แต่การมาถึงของการเกษตรแบบเข้มข้นเปลี่ยนชีวิตของเราไปอย่างมาก เมืองของเราเติบโตขึ้นและชนบทเริ่มมีคนน้อยลง การทำฟาร์มแบบนี้ล้าสมัยไปแล้ว เราไม่สามารถทำแบบนี้ต่อไปได้ อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและต่อสุขภาพของเราถูกพิสูจน์ให้เห็นแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่าง
La terre est
โลกนี้วิเศษมากๆอย่างที่คุณจะเห็นได้จากสารคดีนี้มันสามารถให้เราได้มากมายแต่เราต้องหาหนทางที่ดีกว่านี้นะครับ เกษตรกรหลายคนรู้เรื่องนี้ดี เราต้องสนับสนุนพวกเขาในการเผชิญกับปัญหาระดับโลกนี้ผมว่าเราไปพบพวกเขาดีกว่างั้นเย็นนี้ผมจะพาคุณไปรอบๆฝรั่งเศส รวมทั้งอินเดียออสเตรียและอินโดนีเซียด้วย เราอยู่ในเทือกเขาแอลป์และนี่คือมองบลัง สองหมื่นห้าพัน คนปีนเขาลูกนี้ทุกๆปี แต่ทั่วทั้งโลกนี้ธารน้ำแข็งกำลังละลาย ส่วนใหญ่อาจละลายหมดไปภายในห้าสิบปี มันน่าประทับใจที่ได้บินอยู่เหนือยอดเขาสูงสุดของยุโรปรู้สึกดีจริงๆครับแค่ได้ มองออกไปมองบลังจะถูกจัดเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในอีกไม่นานนี้ นี่คือธารน้ำแข็งขนาดยักษ์ซึ่งไหลลงมาจากมองบลังและกลายเป็นทะเลน้ำแข็ง ทะเลน้ำแข็งเป็นข้อพิสูจน์สำคัญ เรื่องภาวะโลกร้อนซึ่งเราเห็นได้ในฝรั่งเศสไม่ต้องไปถึงกรีนแลนด์เพื่อจะดูมัน มีทะเลสาบสีน้ำเงินเล็กๆด้วยสวยจริงๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยด้วยความยาวเจ็ดกิโลเมตรทะเลน้ำแข็งหดลงมามากกว่าสี่ร้อยเมตรในช่วงสิบปีการสงวนธารน้ำแข็งไว้เป็นสิ่งสำคัญคุณรู้ไหมครับว่าประชากรโลกครึ่งหนึ่งต้องพึ่งพาธารน้ำแข็งเป็นแหล่งน้ำดื่มและทำการเกษตรครับ และทำไมเราจึงมาที่นี่เพื่อพูดเรื่องเกษตรกรรมก็เพราะเกษตรกรรมเป็นสาเหตุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซเรือนกระจก จากรถแทรกเตอร์มาถึงจานของเราผลกระทบของการเกษตรต่อระบบนิเวศนั้นมหาศาลครับ เราอยู่ในหุบเขาคลูล้อมรอบไปด้วยธารน้ำแข็งมากมาย นี่เป็นทุ่งบนภูเขาที่สูงที่สุดในฝรั่งเศส ในยุค ห้าสิบ หลายคนอาศัยที่นี่ทำงานหนัก แต่ในช่วงนั้นเราต้องการที่ดินอุดมสมบูรณ์ทุกตารางเมตรเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับ แต่ด้วยการเกษตรแบบเน้นผลผลิตทุ่งหญ้าบนภูเขาจึงไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีก สวัสดีซิลวี่ คุณเป็นนักภูมิศาสตร์ชำนาญด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่องอาหารและความหิวโหยที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะฮะเราจะอธิบายยังไงว่าเกษตรกรรมเป็นที่มาของก๊าซเรือนกระจก
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แรกสุดเลยนะคะ เรามีฝูงสัตว์ขนาดใหญ่ พวกวัวจะผลิตมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ร้ายแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ และก็แน่นอนค่ะ มีเครื่องจักรการขนส่ง เครื่องเก็บเกี่ยว รถแทรกเตอร์ ทั้งหมดใช้น้ำมันและปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมานะคะ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าในมุมมองด้านนิเวศวิทยา การทำฟาร์มต้องแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง ผลด้านลบอย่างที่สองก็คือ ขณะที่เราผลิตอาหารได้มากขึ้นมาก เราก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องความหิวโหยทั่วโลก แปดร้อย ล้านคนก็ยังคงอดอยากอยู่ คนสองในสามที่ยังหิวโหยอยู่ก็คือเกษตรกร ซึ่งมันขัดแย้งกันค่ะ คนที่ผลิตอาหารเองกลับไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้ พวกเขาจึงเข้าเมืองใหญ่ และเมื่อพวกเขาเข้าเมืองก็ปล่อยให้ชนบททรุดโทรม พวกเขาทิ้งให้ชนบทอยู่ในสภาพที่ยากจนมาก
เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อทำการเกษตรแบบยั่งยืนโดยเร็วนะครับ
เกษตรกรจะได้ความหลากหลายด้านชีวะ เมื่อถูกกระตุ้นให้ปกป้องสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะเขาจะได้รับค่าชดเชยอย่างถูกต้อง มันไม่คุ้มที่จะปลูกข้าวโพดเมื่อมีน้ำไม่เพียงพอ มันไม่คุ้มที่จะปลูกฝ้ายถ้าคุณต้องใช้ปุ๋ย และก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงมากมาย มันไม่คุ้มที่จะพยายามปลูกพืชเก่าๆในสถานที่เก่าๆ
ในอินโดนีเซียบนเกาะบอร์เนียว ต้นไม้กำลังถูกตัดโดยไม่สนลิงใหญ่และพื้นที่ป่าเพื่อจะปลูกปาล์มน้ำมัน น้ำมันชนิดนี้ได้กลายเป็นน้ำมันที่ถูกบริโภคมากที่สุดในโลกแล้ว
ต้นไม้นี้มีอายุ สามร้อย ปี ที่นี่บนเกาะบอร์เนียว หลายร้อยล้านต้นถูกตัดไป ด้วยอัตรานี้ในอีก สิบห้า ปีจะไม่มีต้นไม้เหลือให้ตัดอีกในอินโดนีเซีย ไม่มีหุบเขาที่ป่าปกคลุม อีกไม่นานภูมิประเทศจะมีหน้าตาแบบนี้ และลิงอุรังอุตังกลุ่มสุดท้ายบนโลกจะถูกกำจัดไปจนหมด ซิวานออนจรองเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปัญหาการตัดไม้ และขุ่นเคืองไปกับหายนะครั้งนี้
ว้าว เออนี่มันเหลือเชื่อเลยนะครับ คุณจะเห็นว่ามันหมายถึงอะไรเมื่อพูดถึงการตัดไม้ในบอร์เนียว คุณจะเห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มันยากจะเคยชินได้ มีต้นปาล์มน้ำมันมากมาย เป็นแถวเหมือนกับหัวหอมเลย และแม้แต่ป่าที่เหลืออยู่ก็เหมือนตายแล้วเนี่ย คุณเรียกว่าป่า เรื่องนั้นว่าป่าไม่ได้หรอกนะครับ
ต้นปาล์มพวกนี้เป็นที่รู้จักเพราะน้ำมันของมัน ซึ่งเราพบในอาหารและผลิตภัณฑ์มากมาย ในอินโดนีเซียป่าถูกตัดเพื่อหาประโยชน์จากปาล์มน้ำมัน และไม่สนต่อการต่อต้านของผู้คนและสิ่งแวดล้อม ซาฮูนได้ผ่านประสบการณ์ที่เจ็บปวดนี้มาแล้ว วันหนึ่งรถตักดินก็เข้ามา และไถดินที่เขาใช้ทำกินอยู่ทำเป็นถนนไว้ตรงกลาง จากนั้นต้นปาล์มน้ำมันก็ถูกปลูก จนถึงตอนนี้ไม่มีใครสนใจว่าเกิดอะไรกับเขา มีอีกหลายคนเหมือนเขา ดังนั้นซาฮูนจึงบอกอย่างเปิดเผยกับซินวานอองจูรอง ว่าผืนดินนี้มีความหมายกับเขาแค่ไหน
ผมจำได้ดีเลยครับ ที่ด้านนี้มีต้นทุเรียนและอีกด้านเป็นผลไม้อื่นๆ มันอยู่รอบตัวผมเลยนะครับ ผมจำได้ดีครับ
ซาฮูนต่อต้านการมาของรถตักดินข้ามชาติที่กั้นทางเข้าที่ดินของเขา
หลังจากกั้นถนนแล้ว พวกตำรวจก็มาหาผม พวกเขาเอาปืนขู่ผมโดยจ่อที่อกที่หลังและซี่โครงซ้ายขวาเลยนะครับ และนี่คือสถานการณ์ผมวันนี้ ผมไม่มีที่ดินและไม่มีหวังเลย ผมเศร้ามากฮะหมดหวังสุดๆเลยล่ะครับ
อือฮึ
ผมเสียใจนะครับ ที่มาถึงขนาดนี้ คุณต่อต้านไร่นี้ไม่ได้ฮะเพราะรัฐบาลสนับสนุนมันอยู่ พวกเราก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยฮะ คือพวกเราไม่มีอาวุธที่จะไปต่อสู้กับพวกเขา ไม่มีเอ่อ ไม่มีความสามารถที่จะต่อต้านพวกเขาได้เลยนะครับ
เรื่องน่าตลกก็คือ เอ่อบริษัทที่มาแล้วก็ขโมยที่ดินไปเนี่ยเป็นสมาชิกกลุ่มปาล์มน้ำมันเพื่อความยั่งยืนนะครับ แต่ว่าน้ำมันนี้เราต้องดูว่ามันมาจากไหน ที่ดินนี้ถูกขโมยไปนะครับผู้คนก็ถูกทำร้าย แล้วจะเรียกมันว่ายั่งยืนได้ยังไงกัน
ซาฮูนได้ปฏิเสธเงินชดเชยความเสียหายที่บริษัทมอบให้ ทุกวันนี้เขากำลังรอการคืนที่ดินให้กับเขา อุรังอุตังแปลว่าคนแห่งพงไพรในภาษาอินโดนีเซีย พวกมันกำลังรอให้ได้รับที่ดินคืนมาเช่นกัน ก่อนที่จะมีไร่ปาล์มน้ำมัน พวกมันอยู่ในป่า ทุกวันนี้ลิงตัวนี้ไม่มีที่จะนอนหรือหาอาหาร พวกมันจึงเตร่ไปตามไร่ปาล์มและทุ่งนา พวกมันไม่สามารถซ่อนตัวได้แล้ว และเริ่มกลายเป็นเป้าหมายของพรานเถื่อน มีหน่วยงาน เอ็น จี โอ พยายามหยุดการสังหารหมู่นี้ ที่นี่ในศูนย์อุรังอุตัง ลิง สามร้อยยี่สิบ ตัว หนีจากจุดจบอันน่าเศร้ามาได้ พวกมันไม่เป็นอิสระหรือเป็นสัตว์ป่าอีกต่อไป แต่อย่างน้อยพวกมันก็มีชีวิต
มันดูเหมือนมือผู้ชายหรือมือผู้หญิงเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันกำลังสัมผัสผมอยู่ มันรู้สึกถึงตัวผมได้ ไม่รู้มันรู้สึกไหมว่าผมพยายามช่วยพามันอยู่
บิรุเทกาดิคัส จัดการศูนย์นี้มา สามสิบหก ปี เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอุรังอุตังชั้นนำของโลก
เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของถิ่นอาศัยอุรังอุตังถูกทำลายไปแล้ว เอ่อ ฉันพูดได้เลยว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอุรังอุตังในป่าถูกฆ่าตายไปแล้ว
พ่อแม่ลิงถูกฆ่า ลูกของมันถูกแย่งมาด้วยน้ำมือของพรานเถื่อน พวกมันถูกนำไปขายนอกประเทศอย่างผิดกฎหมาย เมื่อไม่มีพ่อแม่ พวกมันมักร้องด้วยความกลัวและส่งเสียงเรียกแม่ของมัน ในศูนย์ของบิโรเทกาดิคัสทุกอย่างเริ่มต้นในศูนย์เลี้ยงดู ผู้หญิงเหล่านี้เป็นมากกว่าเพียงผู้ช่วยดูแล พวกเธอเป็นแม่แทนให้ด้วย
ลูกลิง ต้องการความรักมันต้องการให้ใครสักคนดูแลมัน
ในบริเวณที่ได้รับการปกป้อง พวกมันถูกสอนท่าทางที่พ่อแม่ลิงต้องสอนให้ ต้องใช้เวลา สิบสอง ปีกว่าลิงอุรังอุตังจะโตเต็มที่
ถ้าเราเสียมันไปเราจะเสียญาติที่ใกล้ชิดที่สุดชนิดหนึ่งไปเลย สิ่งที่เราอยากจะทำคือรักษาป่าฝนเขตร้อนที่อยู่นี่ไว้และปกป้องไปตลอด
ในระหว่างนี้ป่าของอุรังอุตังได้ถูกรื้อถอนจนราบ ต้นไม้อายุร้อยปีนับล้านต้น ซึ่งถูกแทนที่โดยปาล์มน้ำมันจะถูกทำเป็นพื้นบ้านเฟอร์นิเจอร์ กระดาษ และแม้แต่กระดาษชำระ จุดหมายหลักของมันคือจีน และฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเป็นผู้นำเข้าไม้ต่างแดนรายใหญ่ที่สุดของยุโรป อินโดนีเซียสูญเสียป่าดั้งเดิมไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ป่าสองล้านเฮกเตอร์หายไปทุกๆปี ดังที่คุณเห็นจากภาพถ่ายดาวเทียมของบอร์เนียว และทั้งหมดนี้จะเกิดเร็วขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะปาล์มน้ำมันถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงเกษตร เพื่อขับเคลื่อนรถยนต์อีกด้วย จากวันนี้ไปชาติต่างๆ ซึ่งร่วมมือกับธนาคารฝรั่งเศส ต้องการขยายไร่ปาล์มน้ำมัน เพื่อผลิตเชื้อเพลิงเกษตร เป็นแรงกดดันที่รับไม่ไหวแล้วสำหรับโลกของเรา
เราลองพยายามนึกภาพดูต้นปาล์มต้นหนึ่งเท่ากับคนฝรั่งเศสหนึ่งคนเพื่อจะสนองความต้องการของเราในด้านอาหารแชมพูผงซักฟอกสบู่ที่เราใช้ทุกวัน ต้องใช้ต้นปาล์มหนึ่งต้นแต่ต่อไปแหละครับมันอาจจะเป็นยี่สิบต้นเพราะสหภาพยุโรปได้ตัดสินใจพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพ และในด้านผลกระทบทางนิเวศแล้วนั่นจะเป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นไปไม่ได้ที่ผืนดินนี้จะถูกแทนที่ทั้งหมดโดยต้นปาล์มเพื่อจะเติมน้ำมันรถยนต์และเครื่องบินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อย่างไรก็ตาม การผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพได้เริ่มไปแล้ว เกษตรกรสละพื้นที่น้อยลงเพื่อการผลิตอาหาร เพื่อให้ได้เชื้อเพลิงเกษตรมากขึ้น ซึ่งมีผลพวงอีกอย่างในระดับโลก ราคาของธัญพืชสูงขึ้นมาก ราคาข้าวสาลีเพิ่มเป็นสองเท่าในห้าเดือน เราจะทำแบบนี้ต่อไปได้อย่างไร นี่เป็นการ